สำหรับญาติที่ลองมาทั้งสิบสองข้อนะครับก็เข้าประเด็นเลยนะครับว่าข้อที่สิบสามนี้จะเป็นการอธิบายเครื่องมือครับเพื่อที่จะให้เรานำไปปรับใช้ในตอนนี้ปรับใช้กับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตทำให้เราพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆสร้างสรรค์กรรมดีๆไว้รองรับ จะเป็นจิตวิญญาณจะเป็นจิตใจอะไรผมก็ไม่ไม่พูดมากแล้วกันเอาไปนึกเอาเองแล้วกันนะครับไว้รองรับตัวเราเองและพวกพ้องนะครับอ่ะ ตัดคืออะไรตัดก็คือ มันเริ่มง่ายๆว่า คือเราเนี่ยมันเหมือนกับจมจมอยู่กับรูปแบบวิถีชีวิตเดิมๆซึ่งมันก็ส่งผลเป็นตัวเรานี่แหละแต่ถ้าเราอยากดีขึ้น บางอย่างเนี่ยมันทรงพลังมากเกินไปอย่างเช่นคนที่กำลัง เล่นเกมอยู่มันติดอ่ะมันจะติดไปเรื่อย เราตัดได้ไหม นะครับตัดมาเพื่ออะไรล่ะ หลังจากตัดเสร็จเราตื่นเรามาตื่นเต้นกับการอ่านหนังสือเรียนหนังสือได้ไหมเรามาตื่นเต้นกับเครื่องมือเจริญธรรม สี่คูณเจ็ดได้ไหมนะครับ มันอยู่ที่เราจะตื่นหรือตื่นเต้นกับการหยุดมาดูภายในของเรามาสร้างอารมณ์ความรู้สึกดีๆที่มันมั่นคงยิ่งขึ้น ให้เกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ ทุกอย่างนะครับเราจะมาตื่นเต้นกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาสูตรอาหารของเราเองตื่นเต้นกับการออกกำลังกายของเราเองก็ได้ตื่นเต้นตื่นตัวคึกคัก เปิดใจครับ อารมณ์มาพลังดีมานะครับ ก็ นี่คือคำว่าตื่นครับคำว่าเคยครับ คำว่าเคยอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าจะทำให้ดีเนี่ย บางครั้งมันมันดีไม่ได้หรอกนะครับแต่การที่เราไปทำบ่อยๆจนมันเคยนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากเป็นคนคนหนึ่งซึ่งมีสูตรอาหารดีๆเนี่ยสามสูตรติดตัวเรา ถ้าเราไม่เคยที่จะไปลองจัดวางโต๊ะดีๆเพื่อทำอาหาร เราก็จะ ทำได้ไม่ดีนัก นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่การที่เราไปทำบ่อยๆความเคยการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นการต่อยอดมันจะเกิดขึ้นนี่คือพลังของตัดตื่นและเคยซึ่งดึงมาใช้ได้เลยในตอนนี้นะครับตั้งแต่คำว่าตัดอย่างเช่นผมเนี่ยผมจะเป็นทาสมือถือครับ ก็คือก่อนนอนก็จะหยิบมาดูแต่ผมไม่ได้ห้ามตัวเอง ให้ไม่หยิบมือถือมาดูนะครับหยิบมา แต่ผมจะฝึกการตัดก็คือหยิบมาดูปุ๊บเนี่ยจังหวะที่มันแบบ เข้าข้อแล้วอ่ะมันติดไปแล้วอ่ะผมก็จะตัดมันฝึกใจครับแล้วก็จะดีใจมันอาจจะซาดิสนิดนึง ดีใจที่ตัดมันได้ อย่างเช่นเวลาที่คนมาพูดอะไรหรือทำอะไรที่แบบ มันทำให้ใจเราเสีย เราตัดอารมณ์ตรงนั้นเลยได้ไหมเพื่อที่จะตื่นกับสิ่งดีๆอย่างที่ผมบอกไปที่เป็นพลังดีกับการที่เราสามารถควบคุมและใช้ใช้งานจิตใจร่างกายของเราควบคู่กันได้ดีเนี่ยที่บอกว่ารักและสดชื่นแจ่มใสเนี่ย โอ้เราผมทุกวันนี้ผมจะตื่นกับตรงนี้มากเลย สมองก็จะเป็นปมมันก็จะทำงานนิสัยก็จะเกิดสภาพจิตใจมันก็จะรองรับ วันแรกผมทำได้ไม่ดีหรอกครับแต่ก็ดีนะนะครับสิ่งที่ทำให้ผมทำได้ง่ายขึ้นก็คือการที่ผมเนี่ยออกไปเดินครับเดินในที่โล่งเดินในหมู่บ้านแล้วก็เดินอย่างมีความสุข อยู่กับสองคำนั่นแหละ รักสดชื่นแจ่มใสคึกคักนะครับกับที่บอกว่าพลังดีแล้วก็การที่เราควบคุมและใช้งานร่างกายและจิตใจของเราได้ดีเนี่ยอยู่กับสองอันนี้ครับ เดี๋ยวมันจะเคยมันจะไปเรื่อยต่อไปครับบรรทัดบนในวงเล็บหนึ่งนะครับ มันคือการที่เราดึง ดึงสิ่งต่างๆใน สิบ สิบเอ็ด ข้อที่ผ่านมานะครับรวมถึง ในวิดีโอต่างๆมา ผมจะสรุปเล่าให้ฟังง่ายๆเท่าที่ผมนึกออกแล้วกันนะครับมันคือการตั้งตนตั้งตนเนี่ย มันจะมีมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารนะครับก็คือการที่เราทรงตัวได้ดีอะ ทรงตัวอยู่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต การที่เราไป ตั้งสถานีนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เซต ให้เรียบร้อยนะครับร่วมกันเซตให้เรียบร้อยโอ้โหผมก็จะบอกว่าใครที่ตั้งใจมาจดนะครับ ไปฟังซ้ำไปจดแล้วก็ไปนึกต่อดีเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจะนำไปใช้สร้างความสิ่งที่เป็นรางวัลความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ความร่ำรวยครับความสุขโดยเฉพาะถ้ารวมกันทำเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับพอเรา ตั้งสถานีเสร็จนะครับมันก็จะเข้าสู่ของการติดตั้ง ติดเครื่อง ยกระดับต่อยอดเครื่องให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ยังมีสูตรห้า สี่ เจ็ดนะครับ ห้าก็คือ การที่คนเราเนี่ยได้แต่คิดมันก็ได้แต่คิด แต่ถ้าเกิดว่าเราไปมุ่งมั่นตั้งใจ ลงมือนะครับ นานๆเข้าเราจะมีฝีมือพอมีฝีมือเสร็จปุ๊บคนเรารักสบายครับเราสร้างเครื่องมือมาช่วยทำงานแทน เราฉลาดทำเครื่องมือให้เป็นระบบให้เครื่องมือควบคุมกันเองมันจะเป็นระบบครบวงจรจากนั้นครับเราฉลาดสร้างบรรยากาศแทนที่เราจะไปทำงานด้วยความรู้สึกว่าอืมมันเป็นหน้าที่นะมันต้องทำนะมันถูกบังคับนะ แต่ สิ่งที่เราทำก็คือทำให้บรรยากาศให้มันคือเขาทำกันหมดแล้วนะครับ สูตรห้านะครับสี่ก็คือคนเรามีความถนัดที่แตกต่างกัน เราก็มีความถนัดทางด้านเทคนิคอย่างเช่นเป็นนักพูด เป็นคุณหมอ เป็นช่าง เป็นนักเขียนนะครับ เป็นผู้กำกับ คือโลกใบนี้เนี่ยสร้างความถนัดทางด้านเทคนิคเนี่ยมาเยอะมากนะครับ ความถนัดอีกด้านหนึ่งก็คือความถนัดทางในด้านของการอ่านเกมนะครับอย่างผมเนี่ยบอกเลยเป็นถนัดทางด้านการอ่านเกมความถนัดทางด้านเทคนิคของผมก็จะด้อยไปที่ทำวิดีโอก็หวังพึ่ง คือ ผมอยู่คนเดียวทำอะไรก็ไม่ได้หรอกครับเหมือนคนบ้าแต่ถ้ารวมทีมได้ดีมันก็จะดีนะครับก็ ทุกวันนี้ไม่มีพวกพ้องผมก็เลยต้องมาทำวิดีโอเผื่อวันหนึ่งเนี่ยจะเจออีกสักคนหนึ่ง ที่มาร่วมทำงานเป็นทีมกับดามนะครับจากนั้นครับ ความถนัดในด้านของการเชียร์นึกภาพคนที่เราไปนั่งอยู่ด้วยแล้วเราเขาไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องทำอะไรมากแต่เรารู้สึกอบอุ่นใจมีความสุขมีกำลังใจในการทำงานนะครับนี่คือความถนัดในด้านการเชียร์ต่อไปก็คือรู้แจ้งเห็นจริงนะครับนี่คือความถนัดอยู่สี่กลุ่ม ต่อไปเจ็ด เจ็ดก็คือการเชียร์นะครับการเชียร์เป็นสิ่งที่มีพลังมากเชียร์ตนเองเชียร์กันเองเชียร์จากห่วย เชียร์ต่อยอดเชียร์ประสานเชียร์เซียนเชียร์ครูเซียน โอ้โห ลองนึกถึงทีมงานที่นำ ห้าสี่เจ็ดมาคูณกัน จากนั้นเนี่ย ใช้หลักธรรมะห้าสี่สี่ สี่สามแปด ห้าคือ ศีลห้า สี่อิทธิบาทสี่ พรหมวิหารสี่ สังฆวัตถุสี่นะครับคนเราครับโอ้โห ทานปิยวาจา อัตถจริยาสมานัตตาทานก็คือคนเราเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกัน ต่างก็อยากที่จะ ให้ให้พวกพ้องของเราเนี่ยมีความสุขต่างอยากเป็นผู้ให้พูดง่ายๆ คำพูดครับ กลั่นกรองคำพูดของตนเองออกมาสู่ทีมเนี่ยได้ดีนะครับ จากนั้นครับอัตถจริยาถ้วยจานไม่ต้องเกี่ยงกันล้างครับ ต่างที่จะมีใจมาร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งสถานีดีๆร่วมทำงานกันนะครับ สมานัตตาสม่ำเสมอครับ ต่อไปครับ สามสิบแปดก็คือมงคลชีวิตสามสิบแปดประการของผมเนี่ยมงคลชีวิตเนี่ยมีน้อยครับจริงอยู่มันอยากจะงอกแต่ขออย่างเดียวครับข้อแรกให้ได้ก่อนก็คือไม่คบคนพาล นะครับ แล้วก็ที่ทำวิดีโอก็อยากคบคนที่จะเป็นบัณฑิตก็คือคนที่จะไปกันได้ดีนะครับ คนพาลไม่ใช่ว่าคนไม่ดีนะครับบางทีคนดีเขาอาจจะเห็นขัดแย้งกับเราทุกๆเรื่องก็ได้นะครับพอคนที่จะไปกันได้ดีปุ๊บนะครับโอ้โหเคยเห็นไหมครับ น่าจะเป็นวง วงดนตรีวงหนึ่งอะที่มีใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของกะโหลกศีรษะของควายอะมานะครับโอ้โหทุกวันนี้ครับเจริญรุ่งเรืองเพราะว่า เป็นทีมที่ไปด้วยกันได้ดี นะครับก็อยากจะเจอครับที่ทำวิดีโอก็ เพื่อที่คนที่จะมาแบบร่วมก้าวไปด้วยกันก็บอกไปหมดแล้วนะครับนี่คือวงเล็บหนึ่งครับต่อไปวงเล็บสองครับบรรทัดบนนะครับ ฉลาดครับ คนเราฉลาดกลัวครับโอ้โหเรามองชีวิตเราอะ ชีวิตเรามันมีจุดที่น่ากลัวอยู่นะเราเกิดมาปุ๊บ บางคนมีโรคประจำตัวนะครับ มันนึกภาพคนที่แบบ คนเราเกิดมาอยู่ในสังคมแล้วเขาสร้างสงครามรูปแบบต่างๆขึ้นมาไปพัฒนาอาวุธ สงครามเศรษฐกิจก็มีนะครับโอ้โห สังคมที่แบบ นึกภาพครับ ลูกของเราครับ ไปเจอ เราเป็นลูกสาวนะครับ ไปเจอผู้ชายที่บอกว่าเออคบคบเล่นๆเฉยๆโอ้คบกันอยู่ด้วยกันน่ะ มาเป็นเวลาหกปีเพื่อที่จะเล่นๆคือพูดง่ายๆบำบัด บางอย่างในตัวผู้ชายคือเขาหลอกโอ้คิดดูสิครับ สังคมบางครั้งมันก็น่ากลัวนะครับ แล้ว ความกลัวที่สุดคืออะไรการที่เราไปยึดติด ยึดติดทั้งที่มันเป็นความทุกข์ยึดติดทั้งที่มันเป็นเหตุไม่ดีอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับเราฉลาดที่จะกลัวนะครับต่อไปฉลาดที่จะกล้า อย่างผมนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห ผมไม่มีปัญหาครับทุกวันนี้นะครับไม่ว่าใครเลยนะครับ แต่ผมยินดีครับที่จะ ใช้หนี้บุญคุณกับญาติกับคนใกล้ตัวเพื่อที่จะไปร่วมกับคนที่มาร่วมใช้เครื่องมือประมาณนี้ไปด้วยกันเรางอกจากคำว่ารัก กับสดชื่นแจ่มใส งอกจากคำว่าพลังดีกับ การที่เราควบคุมและใช้งานร่างกายและจิตใจของเราได้ดียิ่งขึ้นแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะปรากฏออกมาเองนะครับประมาณนั้นครับ ง่ายๆครับต่อไปครับเชียร์ครับ การที่เราฉลาดเชียร์กันนะครับ การที่เรา ฉลาด ทำดีได้แล้วเนี่ยเราไปช่วยคนอื่นกลุ่มอื่นได้อีกการที่เรามีพลังของการร่วมด้วยช่วยกัน ต่อไปครับ สิ่งที่อยู่ด้านข้างก็คือข้อที่หนึ่ง พลังซื่อตรงดีนึกภาพที่ คนเนี่ย ตอนนี้จงใจที่จะปรับทุกอย่างเนี่ยมาที่การที่เรามีความซื่อตรงจริงใจไม่ร้ายไม่เสียการที่เรามีเกราะ การที่เราฉลาดจัดการเปลี่ยนพลังเสีย สิ่งที่ ทำไม่ดีกับเราเนี่ยให้กลายเป็นพลังที่จะสู้ต่อไปแล้วนำมาเจริญเจริญสิ่งที่เราทำเรานั่งได้ดีเราคิดเราพูดเราทำได้ดีเราเดินได้ดีนะครับ เรามีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเราหายใจได้ดีเราอาบน้ำได้ดีเรานอนได้ดีโอ้แล้วทุกอย่างมันจะ โอเคขึ้นมานะครับ เพียงแต่บางครั้งเนี่ย เราไปดึงความสับสนดึงการโกหกคดโกง ดึงการแอบกักดึงการเชิงบางทีเราจมไปกับสิ่งที่มันอยู่ไกลตัว เราผลาญเวลาชีวิตของเราเองนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเจริญคำว่าซื่อตรงจริงใจไม่ได้ไปเจริญความซื่อตรงที่มันดีจริงๆอ่ะ อันนี้ผ่านครับต่อไปครับ อันที่สองครับ อันนี้ผมเองก็อยากจะเจอนะครับทีมที่เริ่มต้นจากร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำพัฒนาไปเรื่อยถูกคอเข้าขาทุ่มมาทั้งตัวเทกันมาทั้งใจแล้วก็ไปถึงจุดที่จริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น ถ้าเกิดทีมแบบนี้ขึ้นมาในโลกจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับนึกภาพ มีคนมาทยอยตามแล้วทยอยทยอยช่วยกันเชียร์กันนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองไปนึกดูนะครับเวลาพูดเนี่ย มันอาจจะติดขัดบ้างเพราะผมเองก็เกรงใจครับ รู้สึกเกรงใจคือรู้สึกไม่ค่อยกล้าพูดตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกแค่สิบข้อ แต่พอบอกไปสิบข้อปุ๊บวันเดียวครับ หลังจากไปเดินเล่นอย่างมีความสุข ก็นึกตรงนี้ออกแล้วว่าอ๋อ คนเราอ่ะถ้าไปเริ่มทำอยู่แค่นี้โดยไม่สับสนคือถามว่าทำตรงไหน ก็อย่างที่ผมบอกไปครับจุดที่คำว่ากล้า กับจุดที่ว่าพลังซื่อตรงดีแล้วทุกอย่างจะปรากฏเองที่เหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดต่อหลังจากที่ ไปพัฒนาความซื่อตรงดีให้เกิดขึ้นจริงๆกับตัวเราอย่างเช่น เราหงุดหงิดอะที่มีคนทำไม่ดีตรงหน้าเราจะแปลงตรงนั้นเนี่ยให้กลายเป็นดีได้ยังไงไอ้ซื่อตรงดีนี่คือข้อหนึ่งนะครับต่อไปครับข้อสามครับทึ่งพึ่งเซียนครับ นึกภาพที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ มีเจ้าสัวมีคนมีกระตังครับมีคนที่เป็นรัฐบาลครับ ฉลาดที่จะ ไปไปทึ่งกับเซียนไปพึ่งเซียนน่ะมันมีจิตใจเลิกอิจฉาริษยาเลิกคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะครับแล้วเราพึ่งเซียนได้นึกภาพที่เซียนปัญญาประดิษฐ์เซียนการเกษตรเซียนช่าง เซียนแพทย์นะครับ เซียนการศึกษา มารวมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองนึกถึงครับ การที่ มี คู่รักแล้วกันนะครับมาเจอกัน ซื่อตรงจริงใจต่อกันนะครับ พัฒนาความจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นนะครับ ฉลาดที่จะร่วมกันให้กำเนิดบุตรแล้วก็ดูแลบุตรเป็นอย่างดีนะครับ นึกถึงโรงเรียนครับ ที่ฉลาดที่จะ ส่งเสริมเชียร์ ให้เด็กๆเนี่ยใช้สมองได้ดีควบคู่กับการลงมือทำได้ดียิ่งขึ้นนึกภาพเด็กอนุบาลที่ ถ้าเป็นวันหยุดแล้วเขาจะบอกบ่นกับพ่อแม่ว่าอยากไปโรงเรียนทำไมต้องมีวันหยุดด้วย เราสร้างโรงเรียนแบบนั้นขึ้นมาได้ไหมครับ แล้วโรงเรียนแบบนั้นเนี่ย จะผลิตเซียนในหลายๆแบบแล้วเกิดการประสานเซียนดีเนี่ย แล้ว เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในประเทศเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับอยากให้ลองไปนึกดูครับ ง่ายๆครับซึ่งเทคนิคในการพัฒนาเซียนเนี่ย ถามว่าถ้าถามผมจริงๆก็ มันก็มีทางเป็นไปได้แล้วข้อสี่ครับ อยากให้คิดว่าไอ้ดามมันบ้า อยากให้ท่านเป็นคนหนึ่งที่มาบ้าบอกข่าวบอกวิดีโอที่หนึ่ง วิดีโอข้อที่เจ็ดวิดีโอข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย ไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวญาติก็จะมาดูวิดีโอนี้เองแล้วก็จะ เห็นความเป็นไปได้ว่าอ๋อ อย่างไอ้ดามเนี่ยมันก็ต้องมีที่มาใช่ไหมครับพี่ตั้งแต่ผมเกิดผมผ่านชีวิตมายังไงผมไม่เจออะไรบ้างนะครับในทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเอ้ยมันอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ ถ้าแบบมอบโจทย์ให้ดามว่าเออดาม ไปสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่กันทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ยกระดับขึ้นมาในประเทศไทยจริงๆเนี่ย ลองดูสิครับ ผมอาจจะทำได้ก็ได้ อย่างเช่น มีบางคนบอกว่า อืม อย่างศาสนา แน่นอนเราจะไปจับผิดพระ แล้วก็มีคนไปล้อมพระก็ได้นะครับ บอกว่าโอ้พระทำผิดศีลจริงๆนะครับ ก็ได้นะครับ หรือเราจะบอกว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีการเจริญธรรม สี่คูณเจ็ด ฝึกให้เด็กคนหนึ่งยังไม่ต้องบวชก็ได้ ให้เด็กลองดูนะครับ ไม่แน่เด็กคนนั้นเนี่ย อาจจะบรรลุธรรมก็ได้นะครับ คิดง่ายๆครับ ปัจจัยทางโลกมันคือความคึกคักครับ ที่คนเราเนี่ยจะสนุก แน่นอนครับ เกมเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ คนที่เล่นเกมจนติด เขาบอกว่าอะไรอะเกมอะไร โอ วี อะคือจิตวิญญาณของเขาอะเขาพูดขึ้นมาเลยนะครับ ก็ขำดี แต่เกมมันดึงออกมานอกจอได้ ก็คือมันคือสนุกกับการที่ทดลอง เราต้องการผลอย่างนี้ แล้วเราไปร่วมเป็นทีมเพื่อทำให้ผลเกิดขึ้น มันคือการสนุกกับการทดลองครับ มันไม่ได้มีอะไรครับ การพัฒนาทางโลกนะครับ แต่การเราจะทำให้การพัฒนาทางโลกเนี่ยควบคู่กับทางธรรมได้ยังไง มันเหมือนกับ การที่เราส่งเสริมเด็กให้มีความสามารถมากมาย แต่ก็ให้เขามีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วย ก็คือประมาณว่านอกจากไม่โดนคนอื่นทำร้ายแล้ว ยังไม่ไปทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่อยาก อยากจะชวนพวกเรานะครับ ไปลองพัฒนาเครื่องมือนี้ให้ลึกซึ้งด้วยตนเอง เป็นการอธิบายให้ครบถ้วน แต่ไม่ได้สมบูรณ์แบบในทุกๆข้อนะครับ เพราะผมเองก็เพิ่งเริ่มต้น เมื่อคืนเป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ผมก็มาอัดบอกไว้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ มันก็อาจจะแบบเจาะลึกเข้าไป แต่ถามว่ามันจะเปลี่ยนไปจากนี้ไหม ผมว่าไม่เปลี่ยนเยอะนะครับ แต่มันจะเจาะลึก แล้วก็เป็นจริงในทุกวินาทีมากขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าผมทำได้ไหม ผมทำไม่ได้ครับ เพียงแต่ผมพลาดแล้วผมก็รู้ตัวแล้วผมก็มาเริ่มใหม่ แล้วก็ทำไป ทำสบายๆ คือทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณ ผมขอบคุณทุกอย่างครับ ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ผมมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ขอบคุณญาติรอบข้างนะครับ ที่แบบ คือญาติรอบข้างผมมาดีมาก เพียงแต่สิ่งที่ผมคิดและจะทำเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่เป็นเรื่องที่แบบเคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ แล้วก็มันเป็นลักษณะของคนที่เพ้อฝัน คิดฝันจินตนาการมากเกินไปถึง คือ จะว่าไม่เตรียมตัวก็ได้ อย่างผมคิดว่าคนเราเกิดมาบนโลก เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะสร้างสรรค์ให้ดีทั้งทางโลกและทางธรรม แค่ไหนก็ได้ แต่บางคนบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับ อย่างผมมองว่า สมัยเป็นเด็กนะครับ เคยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะ ไอ้ ผู้หญิงคนนี้กูคบเล่นๆ ไม่เอามาเป็นแฟนหรอก แต่เพิ่งวางหูโทรศัพท์ไปว่า คือจีบเขาไปทางโทรศัพท์ แล้วมาพูดอย่างนี้ลับหลังเขา แต่ถามว่าแล้วทำไมคุณไม่บอกไปก่อนเลยเหรอว่า คุณจะคบเขาเล่นๆ เขาจะคบกับคุณไหมนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ มันง่ายๆ ก็ ก็คุยกันไปตรงๆนะครับ ผมก็มองว่า เออ สำคัญที่สุดของคนนี่ก็คือความซื่อตรงและความดีครับ ซื่อตรงด้วย ดีด้วยนะครับ คุยกันตรงๆได้ไหมล่ะ เปิดเผยได้ไหมล่ะ ว่าคุณเป็นยังไงนะครับ มันเจ็บนะครับ โอ้โห คบกันมาสิบปี แล้วก็อยู่ดีๆ คุณก็บอกว่าคุณเผลอใจไปทำเด็กท้อง กับเขา อยู่กันมาตั้งนานไม่ท้อง เพราะว่า คือคบกันน่ะ ก็ไม่ท้อง ไม่รู้ว่าเจตนาคืออะไรนะครับ แต่สุดท้ายก็ไปทำเด็กท้องแล้วก็ต้องแต่งกับเด็ก แล้วที่คบกันมาสิบปีอะคืออะไร แต่ปากคุณอะพูดว่าอะไรนะ คบ คบเล่นๆ คือไม่เอามาเป็นแม่ของลูกอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คุยกันสนุกในหมู่เพื่อน อะไรประมาณนั้น แล้วก็แบบ เออ แล้วทำไมคุณจะเล่นกับผู้หญิง ทำไมคุณไม่พูดตรงๆ เนี่ย คือผมก็มีความคิดแบบแปลกๆนะครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ อย่างผมมองว่า ประเทศไทยเนี่ย มีทำเลที่ดีสามารถที่จะมีศักยภาพ ภาษาไทยเป็นภาษาที่เกิดจากพ่อขุนรามคำแหง เราจะทำให้ คุณค่าในชนชาติไทยเนี่ย ยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ มันเวอร์ไปนะครับ แต่วันนี้ผมก็มั่นใจว่ามีคำตอบแล้ว อาจจะดูไม่ตลกเท่าไหร่นะครับ อาจจะดูบ้านะครับ แต่มันก็คือ คุณค่าที่เราสามารถที่จะไป ไปเจาะไปขุดไปค้นพบ แล้วไปพัฒนาต่อ ด้วยตัวเราเองจริงๆนั่นแหละนะครับ แล้วมันจะเฉิดฉายมากยิ่งขึ้นเมื่อเรามาร่วมกัน นะครับ ร่วมกันพัฒนาคุณค่านะครับ ร่วมกันเชียร์ ร่วมกันช่วยกันนะครับ เราฉลาดกลัว เราฉลาดกล้า แปลว่าอะไรครับ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเครื่องมือ ที่ถูกนำมาใช้กับตัวเลือกตรงหน้า กับสถานการณ์ตรงหน้า กับสถานการณ์กับตัวเลือกที่เราจะพัฒนาต่อไป ผมขอบคุณจริงๆนะครับ ที่กรุณาฟังมาถึงตรงนี้ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ขอความกรุณาครับ ผมจะพูดซ้ำเสมอว่าไปฟังซ้ำ ไปนึก ไปจด แล้วออกแบบ แล้วไปลองเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ข้อสี่ บ้าบอกข่าวนี้ไปเหมือนผมเลยครับ วิดีโอที่ข้อที่หนึ่งข้อที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดนะครับ บอกไปได้เลยครับ เผื่อญาติจะมาดูถึงตรงนี้นะครับแล้วก็จะรู้ว่าโอกาสดีๆของบ้านเมืองไทยเนี่ยอยู่ในมือพวกเราทุกคนครับไม่ได้บอกว่าให้ไปทำนะครับแค่บอกบอกไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนทำเองนะครับเพราะผมก็ทำอยู่แล้วขอบคุณมากครับ